สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากินส้มตำอีกแล้ว กินยั่วยั่วอีกแล้วนะคะ
<laughs> กินยั่วๆ
กินยั่วยั่ว
<laughs>
<laughs> เห็นแล้วน้ำลายไหลไหมคะ อยู่ มา มา กินกันเลย ไม่ได้ตำแล้ววันนี้ซื้อเขากิน
อร่อย
อร่อยเหรอ
กรอบ
ฮะ
กรอบเลย อื้อหือ
อืม อร่อย อร่อยอ่ะ
เยอะเว้ย
ปลาร้าเขาอร่อยดีอ่ะปูปลาร้าเนี่ย
อร่อยเนาะ อร่อยแซ่บ
ไปซื้อยืนซื้อยายหน่อยมาพอดีเลย
นะ ไปหาร้านไม่เจออะบอกเลย
อืม
อร่อยมากเลย
กำลังลดความอ้วนอ่ะ
<laughs>
กินส้มตำ มาเพื่อนๆ
อร่อยมากเลย ยายเกิดขายไหม
นะ
ยายเกิดขายไหมขาย ยายเกิดขายไหม เส้นใหญ่ไม่ของยายเกิดได้เนี่ยเนาะ
อืมอืม
แต่มันกรอบเดียวเนาะ อร่อย
ใส่มะกอก
อืม ที่จะถือแก้วมายายเทพลืม
อยู่ใกล้ถนน รถเยอะหน่อย รถวิ่งไปวิ่งมา
นะ
อืมค่ะ
อร่อยมากเลย
เจ้าของก็ดูสด
เฮ้ยมันเฮ้ยมันใส่ชีลาว
เออ แปลกว่ะ
อืมมันก็หอมเนาะ
อือหือ
หอมใบอย่าง แม่เมนไปนอนรับไปแล้วอ่ะเนาะ กวนเขาก็ไม่ได้ ไปนวดด้วย
ใส่ผักชีไม่ใช่ผักชีลาว
อืม
เขาเรียกผักชีอะไรนะ
ชื่ออะไรวะ ชื่อเราไหม
ใช่
ชื่ออะไรวะ
ผักชีฝรั่ง
เข้าใจทำอ่ะเนาะ หอมดีนะ
อืม
แปลกๆวะ
อืม
อร่อยมากเลย
ใส่ผักชีฝรั่งก็แปลกๆดีนะ
อร่อยมากเลย โยมไม่เคยซื้อไงร้านเนี้ย
เออ
เคยซื้อมาให้กินบอกโอ้พอกินได้
อร่อยกว่าของนี้หน่อยนิดหน่อยว่ะ
เออ บางวันก็อร่อยบางวันก็ไม่อร่อย กินส้มตำ
แล้วตามพี่เบย
มากินส้มตำ เอ๊ะอร่อยอร่อย โอ้ ของมันแจ๋เหรอ
อือหือ
เนี่ยส้มตำอร่อยเยอะ ฮะ อ๋อ ว่าอะไรวะ
หัวค่ะ กล้องคว่ำ
อืม
กล้องคว่ำ
ก็ไม่ง่ายอ่ะมันไม่ง่ายใช่ไหม
อืม ลมตึงเลย
เกียเหรอ
อืม กระดาษทิชชู่มันจะยับได้ไง
อร่อยมาก
อาหารมื้อเที่ยง
กัดกรอบกรอบกัดกรอบกรอบเลยนะ
คุณบอก กิน ต้องมีเนี่ยมีมีไมค์
อืม
จะได้ยิน
ต้องซื้อไม้ติดแล้ว ซื้อกระดิ่งติดคอด้วย <laughs>
มีรายได้ก็เป็น
อร่อย
อือ
สุดยอดเลย
ได้ไม่มีข้าวเหนียวอ่ะ
เออบ้านร้านไม่มีเหรอมีไหม
ไม่รู้มีเปล่า ลืม
อืมหอมผักชีอะ อร่อยอะผักชีอะ
อืม
มันเอาปลาร้าอะไรปลาร้าไหมปลาร้าเขาต้มไป คนนั้นดูดปูเลยนะนี่
เค็ม เค็ม
อืม
หลุดปูอ่ะ
เออ บางคนยำกินเนี่ยเนี่ยบางคนยำกินเด้อ ยำอย่างไรว่าหมอกอร่อยอร่อยกันอ่ะ เออขัดอ่ะ
คนชอบก็กินได้
อืมเค็มอ่ะ อืม อืม
หาหาเรื่องกินส้มตำอีกแล้ว
<laughs>
อืม
ไม่ได้กินน้ำจนจุกอ่ะเผ็ดอ่ะ
อืม อืม
อืม
น้ำน้ำก็อร่อยนะ
อืม อร่อยไหม อืม
เนาะ
อืมแซ่บดิ
อืม นี่อะไรเนี่ยปูดองเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
นั่นเปล่า ไอ้หอยดองป่ะ หอยดองพริก
เขาใส่ให้เราเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ปลาร้าว่ะ ปลาร้า
ฮะ
ปลาร้า เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
เผ็ดเผ็ด กินน้ำตลอดเลยยายทิพย์อ่ะ
อืม โอ้สำลักน้ำ
ว้าเผ็ด เผ็ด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 
ขนาดบอกคำไม่เผ็ดนะเนี่ย
เออ อร่อยแต่เผ็ด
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 แซ่บแต่เผ็ด
แซ่บ
แซ่บมาก กินแต่น้ำ ดิ
เผ็ดเนาะ อร่อยแต่มันเผ็ด อือหืออร่อยมากเลย ใส่ชูรสมากเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย นะใส่ชูรสมากเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
อืม ชอบกินผัก
อืมผักชี เส้นใหญ่แต่มันกรอบเนาะ เนาะ ถ้ามันเหนียวนะไม่ได้เรื่องเลยนะ
อืม มันไม่ทำทำกินไงต่อฟูอะ
ชอบต้ม ต้มกินอ่ะ
เนาะ
อืมกินน้ำพริก พริกมะขามสดโอ้โห อร่อย
อืม น้ำจะหมดแก้วแล้ว
เอา
อันนู้นก็ได้ <laughs> เทหน่อย อืม อย่างนี้มีข้าวเหนียวเนาะ
อืมมีข้าวเหนียว
แต่ก็อืดแล้วเนี่ยอิ่ม กินน้ำเยอะ
กินน้ำเยอะ มาเร็วมาเร็ว อร่อยอร่อย
มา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 เร็วเร็วเร็วยังทันยังทัน
ยังทันยังทัน
เดี๋ยวจะได้ส่ง เสร็จแล้ว
โอ้อร่อยยายทุ่ม
ใครตังเนี่ย
ซื้อเขา
ฮะ
ซื้อซื้อซื้อ
ไม่ ซื้อใครอ่ะ
ที่ร้านตรงบ้านพี่ออนอ่ะ
ร้านตรงบ้านยายออน
เดี๋ยวไม่เคยซื้อมาอร่อยลองกินดิ
เนี่ย
โหน่ากว่าจะเพชร
อืม
โอ้ร้านนี้เพชรทางบ้านหมอเห็นไหม
เออ เพชรเอง
เพชรบอกมาแล้ว
นาย นายบอกว่าบอกว่าไม่เพชรนะเนี่ย
มันตามเพชรร้านเนี้ย
แหม
มันบอกไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บ
อืม
อืม แต่อร่อย
เราได้จะตายอ่ะ
แต่อร่อย
แต่อร่อยนะ
เอ้ยเจ้ารอเขียนสูง
กินเลยนะ
อือหือเอาเลยเผ็ดเผ็ดเนี่ยกินไม่ได้เยอะ
เออ
สู้ไม่ไหวเผ็ดอะ
กินได้เยอะจริง
เคยซื้อมาแล้ว บอกว่าไม่ต้องเอาเผ็ดเดินบอกไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะพี่งั้นอื้อหือชิบหายกูจะตายอ่ะ
ไอเราก็กินไม่เผ็ดนะเฮ
เออ
เออ
มันบอกถ้าไม่เผ็ดนะไม่อร่อย
เออ เผ็ด
เราที่จะตายอ่ะ ยายไปนอนแล้วนะ
ฮะ
รอเวลาไปนอน
ไปแล้ว
หืม
เข้ากล้องไหม
ยายจะไปนอนบ่ายโมง
เฮ้ย
ยายยังไม่ไปอ่ะ เขาไปบ่ายโมง
จบคลิปก่อนนะเพื่อนๆ
อืมเผ็ดกูร้องไห้เยอะบอกแก
มันบูดไหมเนี่ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมาก
มันบอกเอาห่างจะไปเห็นไหม
ยายลองชิมดิ
เลย